ตอนนี้นัทเจอวิธีการออกกำลังกาย วิธีการกินที่เข้ากับตัวเองมากๆ มันทำให้หุ่นเรากระชับขึ้น สุขภาพใจดีขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าอยากออกกำลังกายแบบนี้ไปตลอดชีวิต ถ้าเกิดมันยังไม่เจออะไรใหม่ๆให้ลองนะ
Girl, you got me down so bad. I can't say enough.
เก่าก็น่ารัก อันนี้ก็คือ
She pull up with that new thing. Please don't fall in love.
ดิฉันจะกิน wrap หมดวันนี้ไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดต workout routine ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของนัทกัน นัทเคยทำอีกคลิปหนึ่งไว้เมื่อหลายปีก่อนนะคะ แล้วก็พอมาถึงปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า รู้สึกว่ามีการออกกำลังกายบางอย่างของเราที่เปลี่ยนไป แล้วก็ได้ลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นด้วย ที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละ workout routine ที่เราอยากทำไปตลอดชีวิต ก็เลยอยากมาอัปเดตกับทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าต้องขอ disclaimer วิธีการออกกำลังกายในคลิปนี้ หรือว่าการกินในคลิปนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกที่สุดนะคะ มันมีวิธีการออกกำลังกาย วิธีการกิน เทคนิคอะไรต่างๆในการดูแลตัวเองเยอะมาก และนัทก็แบบหยิบบางส่วนมาปรับใช้กับตัวเองแล้วรู้สึกว่าโอเค อันเนี้ยมันเหมาะกับเรามากๆ เป็นวิธีการออกกำลังกาย วิธีการกินที่เรารู้สึกมันดีกับนัทมากๆ เพราะว่าไม่รู้สึกทรมานเลยที่ต้องทำ ไม่รู้สึกว่างอแงหรือว่าต้องขุดตัวเองเพื่อไปออกกำลังกายณวันวันนั้นนะคะ แบบเป็นช่วงที่ happy ที่สุดกับการออกกำลังกายมากๆเลย คลิปนี้นะคะก็เลยจะมาแชร์ตารางออกกำลังกายของนัทเองที่ค่อนข้างผู้หญิงผู้หญิง การกินนิดหน่อย แล้วก็มีแบบป้ายยาเสื้อผ้าออกกำลังกายเล็กน้อย รวมถึงแชร์เทคนิคทำยังไงให้มีวินัยในการออกกำลังกายนะคะ เพราะมันน่าจะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ทำให้นัทรู้สึกไม่ทรมานกับการกลับมาออกกำลังกายในครั้งนี้เลย ไปดูกัน พูดถึงตารางออกกำลังกายก่อนเลยดีกว่า หลักๆแล้วนัทจะออกกำลังกายประมาณ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ยจะออกให้ได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ดูเยอะเนาะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะคะ ซึ่งไลฟ์สไตล์ของนัทเนี่ยการออกกำลังกายทั้งหมดจะเป็น home workout นะคะ ออกกำลังกายที่บ้าน เพราะว่า นัทติดบ้าน <laughs> วันแรกที่นัทจะเริ่มออกนะคะ ก็คือตอนที่กลับจากบ้านออฟฟิศไปบ้านชนเนี่ยแหละ ก็คือจะสตาร์ทวันเสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็อังคารเนาะ ซึ่ง สาม วันแรกนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์จะเป็นช่วงที่ออกแบบ home workout เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ น่าจะเล่นอะไรที่เป็นแบบแนว body weight มี weight เพิ่ม แล้วก็แบ่งเอาว่าวันไหนจะเล่นเป็น upper body lower body หรือว่าอาจจะเป็น total body ก็ได้ ให้อยู่ใน สาม วันแรกนี้นะคะ แล้วก็วันสุดท้ายจะเป็นวันที่ผ่อนคลายที่สุดก่อนที่จะให้กล้ามเนื้อได้ไปพักผ่อนระหว่างนั้นนะคะ แล้วก็ค่อยวนกลับมาออกใหม่วันเสาร์อีกทีหนึ่ง วนแบบนี้เป็นลูปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพาไปดู home workout routine นะคะ ของวันที่ หนึ่ง สอง สาม ก่อนเลย พี่ไม่เคยว่าเลยลูก ขออย่างเดียวคืออย่าเดินชนกล้องพี่ โอเค อ๋ออ๋อ ที มันคือที่ของพี่หรือเปล่า ใช่ไหม ทุกคนออกไปจากเสื่อพี่ได้ไหม โอ้ สำหรับ สาม วันที่ออกที่บ้านนะคะ อาทิตย์นี้ก็เลยเลือกเป็น สาม คลิปนี้มาแบบว่าเผื่อใครแบบอยากลองออกด้วยกัน สาม คลิปนี้ อย่างวันนี้กะว่าจะออก upper body ยี่สิบ นาทีของ Mad Fit แล้วก็พรุ่งนี้จะออกเป็น lower body สามสิบ minute ของ Growing Anna นะคะ แล้วก็วันที่ สาม จะปิดท้ายด้วยการออก Power Pilates ที่ผสม cardio ด้วยหน่อยๆ ห้าสิบ นาที ซึ่ง upper body กับ lower body อันนี้ออกเสร็จปุ๊บก็จะเดินลู่ต่ออีก สามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าอันที่เล่น Pilates ห้าสิบ นาทีจะไม่ออกอะไรต่อแล้ว แล้วการออกกำลังกายที่บ้านอะทำให้เรามีพวกอุปกรณ์ตัวช่วยในการออกเยอะมาก อย่างนี้ก็คือ ที่กระโดดเชือกแบบประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ตัวแบรนด์อะไรต่างๆที่เป็นแรงต้านอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะมากๆเลย มันเหมือนแบบสะสมอุปกรณ์ออกกำลังกายมาเรื่อยๆจนตอนนี้มีค่อนข้างครบ เป็นที่รัดข้อมือเบาๆ เป็น weight เล่น upper body หลังแขนเบาๆ แล้วก็มีหนักสุดของรัฐที่มีก็คือ สี่จุดห้า แค่นั้นเอง แล้วก็เลยไม่ค่อยไหวแหละ วันนี้เรามา upper body กันเลยนะคะ
Drive the elbows backwards. This will face this way. I just don't. Driving the elbows backwards and squeezing the shoulder. Total upper body.
ด้วยความที่เราออกกำลังกายที่บ้านบ่อย ก็เลยจะมีคุณครูมี instructor ใน YouTube ที่ชอบหลายช่องเลยนะคะ อย่างปกติเราอาจจะเคยแนะนำ Chloe Ting หรือว่าแม่พาเมล่าไปใช่ไหม แล้วนัทก็กำลังติดตามเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นช่อง Mad Fit จริงๆเขาก็มีมานานแล้วแหละ แต่ว่านัทเพิ่งเล่นตามเขานะคะ อย่าง Mad Fit กับ Growing Anna จะเป็นช่องที่นัทชอบออกพวก weight body weight ตามเขานะ นัทรู้สึกว่าเขามีเวลาให้เราพักหายใจ แล้วก็ในแต่ละท่าเนี่ยเขาไม่ได้รีบทำมากนะคะ เขาจะค่อยๆยก ค่อยๆให้เราหายใจให้เราได้โฟกัสกับกล้ามเนื้อแล้วก็ท่าจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยค่อนข้างอยู่กับเขาได้นาน นัทก็เลยรู้สึกว่าพอเล่นกับสองช่องเนี้ยเวลาแบบ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเป็นอะไรที่ไม่ได้ทรมานมาก แต่อย่างเมื่อก่อนถ้าเกิดเล่น Chloe Ting กับแม่พาเมล่าแค่บวกกันให้ได้ ยี่สิบ นาทีก็ไม่มีแรงจะหายใจแล้วนะคะ อาจจะด้วยอายุมากขึ้น อาจจะไม่ได้ชอบ cardio แบบหายใจไม่ทันอะไรขนาดนั้นแล้วก็หันมาเล่น weight bodyweight อะไรอย่างนี้มากขึ้น ก็เลยอยู่กับช่องพวกนี้มากขึ้นด้วย แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่เราจะเล่นกันวันที่สามที่มันเป็นแนว full body นะคะ total body ก็คือ เอ่อ อันนี้เขาชื่อช่องว่า K-Body Sculpt น่าชอบมากเพราะว่าเขาผสมผสานหลายอย่างทั้งแนวแบบ mat โยคะ แนวพิลาทิสอะไรทุกอย่างนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบ weight เบาๆที่ข้อแขนข้อขาเสริมด้วย ตอนแรกไม่คิดเหมือนกันว่าจะสามารถเล่นอะไรแบบนี้ได้ยาว สี่สิบถึงห้าสิบ นาที แต่ว่าช่องเนี้ยท่ามันค่อนข้างแปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกได้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่มันไม่เคยสัมผัสมาก่อน ก็เลยเล่นกับเขาได้ค่อนข้างนานนะคะ แล้วแบบคุณครูแข็งแรงมาก หลังจากที่เราออกตามคลิปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเดินกันต่อนะคะ ด้วยลู่วิ่งพับได้อันนี้ คือนัทชอบวิธีการ cardio อันนี้มาก รู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเองมากๆ เพราะปกตินัทจะชอบ cardio แบบออกตามคลิปออกเป็น HIIT แล้วมันคือเหนื่อยแสนสาหัส แล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากออกอะไรต่อแล้ว แต่ cardio ที่นัทเลือกตอนนี้คือมันเป็นการเดินเร็ว ซึ่งนัทรู้สึกว่านัททำได้แบบไม่ทรมานนะคะ และนัทก็สามารถทำได้ต่อเนื่องมาแบบสองเดือนกว่าแล้วแบบที่ไม่งอแงเลย คือเดินหลังจากออกคลิปเสร็จ สามสิบ นาที บางวันวันไหนที่เหนื่อยมากๆ เราก็รู้สึกว่า อืม ไม่เป็นไรนั้นก็ไปเดินเร็วออก cardio ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ มันไม่ได้รู้สึกท้อแท้ที่จะเดินเร็วกับอะไรแบบเนี้ยใครที่อยากให้รีวิวลู่พับได้อันนี้นะคะ ส่วนตัวนัทชอบมาก มันเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด แล้วก็หรือว่าอยากได้ความสวยงามเรื่องของการจัดเก็บอะไรเงี้ย แต่เครื่องนี้จะปรับความชันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ความชันก็อาจจะต้องมองเป็นรุ่นอื่น แล้วก็มีพื้นที่เพิ่มเติม แต่ส่วนตัวคือนัทรู้สึกว่าเป็นเครื่องที่นัทลงทุนซื้อและรู้สึกว่าใช้คุ้มมากๆแล้วตอนนี้ เพราะนัทเดินต่อทุกครั้งที่ออกกำลังกายเลย ต่อไปมาคุยเล็กๆเรื่องของ อาหารการกินค่ะ การกินเป็นอะไรที่ไม่เคร่งเหมือนกัน เพราะว่านัทรู้สึกว่ามันช่างมีอะไรหลายอย่างที่น่าอร่อยแล้วก็น่ากินเหลือเกิน <laughs> แล้วคือด้วยความที่เราพยายามจะออกกำลังกายให้มันเป็นความยั่งยืนของชีวิตอยากทำให้ได้ตลอดใช่ไหม เพราะฉะนั้นการกินก็เลยอยากทำอะไรให้มันยั่งยืนได้ตลอดเหมือนกัน ไม่อยากรู้สึกว่ามาตะบะแตกแล้วมาเครียดทีหลัง เพราะฉะนั้นก็เลยให้ร่างกายได้กินอะไรที่อยากกินเรื่อยๆ แต่ก็จะมีระวังบางอย่างมันแบบไม่ให้มันมากเกินไป อย่างปกติเขาอาจจะกินกันแบบดูเป็นมื้ออาหารใช่ไหมว่ามื้อนี้มีโปรตีนครบไหม มีผักครบไหม คาร์โบไฮเดรตครบหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างนัทอะคือแบบ มันยังมีบางมื้อที่นัทอยากกินของหวานมากๆ หรือมันมีบางมื้อที่นัทอยากกินแต่แป้งล้วนๆอย่างเดียว อย่างคือบ้านนัทอะชอบกินฮาจิบังมาก แล้วชอบไปกินแบบบะหมี่เย็นอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดมันแปรสภาพมาแล้วมันจะกลายเป็นคาร์โบไฮเดรตกับโซเดียมซึ่งมันอร่อยมากนะแบบนั้นไม่สามารถเลือกกินหมี่เย็นได้ <laughs> นะก็เลยลองปรับเองว่าแบบนั้นเราจะดูเป็นวันเอาละกัน ถ้าเกิดตอนเช้าเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะมากๆไปแล้ว มื้อเย็นเราก็จะไม่กินคาร์โบไฮเดรตแล้ว เราก็จะไปเน้นผักหรือว่าเน้นโปรตีนอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ อย่างตอนเช้าวันนี้นัดกินไข่ผัดฟักทองไป เป็นเมนูไข่ไข่ง่ายๆประจำตัวเรามากๆ แล้วก็ตอนเย็นก็เลยจะกินแรปสลัดแบบนี้นะคะ มันก็มีแป้งนิดหน่อยแล้วก็มีผักมีโปรตีนเนาะ จริงๆนะน่ากินผักค่อนข้างน้อยมาก จะได้กินจริงๆก็คือแบบได้ไปกินในชาบู ได้ไปกินตอนไปร้านสลัด ร้านโอกระจูหรืออะไรแบบเนี้ย อู้ มันคือรายการแรปสลัดชิคเก้นชีสศรีราชา แผ่นแป้ง original ค่ะ <laughs> อืม อร่อย แล้วนะรู้สึกว่าการกินเยอะอะแต่กินให้ถูกอะมันไม่เป็นอะไรเลย ถ้าเกิดเรากินโปรตีนถึงเรากินอะไรถึงแล้วมันมีประโยชน์อย่างเงี้ยสามารถกินเยอะได้ แล้วมันก็เป็นสารอาหารที่ไปช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรให้เราด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดแบบตอนไหนที่อยากของหวานมากจริงแต่ว่าอยากกินอย่างอื่นทดแทนน่าจะกินอันนี้ โยเกิร์ตอันนี้อร่อยมาก โยเกิร์ตพาสคาลคือเป็นกรีกโยเกิร์ตที่อร่อยมาก เอาไปทำ overnight oat หรือว่ากินกับกราโนล่า ถ้าเกิดนัทอยากของหวานนะนัทจะกินอันนี้แทน ซึ่งมัน work มากค่ะทุกคน ดิฉันจะกิน wrap หมดวันนี้ไหม <laughs> อืม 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 เดี๋ยวการออกกำลังกายต่อไปจะเป็นโปรแกรมสุดท้ายที่เราจะทำกันในอาทิตย์นี้ แต่ว่าก่อนอื่นคั่นรายการด้วยกันแอบป้ายยาพวกเสื้อออกกำลังกายเล็กน้อย เพราะว่าคนถามหาพิกัดนัทเยอะมาก เพราะส่วนใหญ่แล้วชุดออกกำลังกายนัทสั่งซื้อออนไลน์หมดเลย ก็จะเจอตัวที่บ้งไม่บ้งบ้าง <laughs> ถ้าสั่งเสื้อผ้าแบบพวกแนว sport bra sportwear คือนัทจะไม่สั่งให้มันหลวมกว่าตัวเยอะ คือถ้าเกิดมันหลวมกว่าตัว หลวมกว่าไซส์มันใส่สบายจริงแหละ แต่ว่าเวลาเราใส่ออกกำลังกายอะ คือถ้าเกิดผ้ามันไม่ตึง มันไม่พอดีตัวจริงๆอะ ผ้ามันหย่อนใช่ไหม เป้ามันก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมได้ง่ายอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยชอบที่ใส่แบบตึงๆพอดีตัว อะไรแบบนี้จริงๆ แล้วก็ตั้งแต่ที่ไปเล่นพิลาทิสเนี่ยก็ทำให้เราสั่งเสื้อผ้าเยอะขึ้น เนี่ยมันจะมีตัวแบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวใส่ให้ดู หรือแบบบางทีเราไปออกกับกรุ๊ปคลาสหรือว่าไปออกกำลังกายข้างนอกใช่ไหมบางทีเราก็จะมีความแบบเขินแขน เขินอกเวลาก้มๆเงยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเสื้อมีแขนแบบนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ ไม่แบบเนี่ยมันก็จะไม่เขินไม่โป๊เท่าไหร่ แล้วอันนี้ก็ผ้าดีมาก อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่นาชอบใส่บ่อยๆก็คือจะเป็นสองเซตนี้ อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ถ้าเกิดวันไหนที่อยากปิดพุงเนี่ยก็จะใส่ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเสื้อสายเดี่ยวแต่มีฟองน้ำนะ แล้วก็แบบอันเนี้ยยาวกว่า sport bra ปกติที่จะอยู่แค่ครึ่งตัว แต่ข้างหลังก็จะมีความแบบว่าโค้งเว้า แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งที่มีติดบ้านไว้จะดีมากเพราะว่าบางทีมันเขินแขน <laughs> บางทีแบบอยากปิดแขนให้มันยาวอะไรเงี้ย ก็มาใส่ตัวนี้ทับได้นะคะ แล้วก็มันเป็นชุดคลุมที่ใส่ได้กับทุกตัว เราก็แค่เอามาคลุมเฉยๆ หรือว่ากันโป๊เวลาแบบเดินทางไปที่ออกกำลังกายก็ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะคลุมแบบนี้ไปเลย ซึ่งผ้ามันดีมากค่ะ เนี่ย ใส่ออกไปข้างนอกได้เลย นัดมีสองสีเลย มีทั้งสีดำแล้วก็ <laughs> มีเป็นแบบสีขาวเลยนะคะ สีขาวจะน่ารักกว่าไหม ใส่สีขาวให้ดู มันก็เป็นอีกแรงใจหนึ่งในการออกกำลังกาย แล้วก็บางทีช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้เราได้ด้วยนะคะ เออสีขาวก็น่ารัก อันนี้ก็คือดูเป็นสาวหวาน ท่านหนึ่งไปเลย แบบนี้ ไปโหนบาร์โหนคาดิแลกได้เลย <laughs> และใช่ค่ะ การออกกำลังกายอย่างสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้ก็คือพิลาทิสนั่นเอง พิลาทิสเป็นการออกกำลังกายแนวใหม่ที่นัดเพิ่งเข้าได้ไม่นานนะคะ จากตอนแรกที่เข้าไปเพราะว่านัดอยากแก้อาการปวดหลังเฉยๆ ความเข้าใจเรารู้สึกว่าการเล่นพิลาทิสอะมันมันดูเบา มันดูไม่เหมือนกับการยกเวท หรือมันไม่เหมือนกับการ cardio เหนื่อยๆ เราก็เลยรู้สึกว่าพิลาทิสมันน่าจะเป็นอะไรที่เบา แต่ว่าพอได้เป็นเล่นจริงๆเนี่ย คือมันก็เอาเรื่องอยู่นะคะ มันเป็นศาสตร์การออกกำลังกายที่มันไม่ได้เหนื่อยหอบแฮกสุดๆ หรือว่าอาจจะไม่ได้ยกเวทอะไรที่หนักมากๆ แต่มันมีเรื่องของการทรงตัวแรงต้าน แล้วก็การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่เราปกติเราไม่ค่อยได้ใช้กัน เพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นพิลาทิสเนี่ยมันจะได้ทำท่าอะไรแปลกๆ หรือว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเอ้ยท่าเนี้ยน่าจะง่าย แต่ว่าพอไปทำจริงอ่ะมันมันไม่คุ้นชินเลย มันทำให้ทุกครั้งที่กลับจากคลาสเนี่ยกล้ามเนื้อเราได้ฝึกฝนแล้วก็เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วนัทก็ชอบการที่มีคุณครูหรือว่ามี instructor กำกับแบบนี้มาก เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่บ้านเองอ่ะบางครั้งเราไม่สามารถบังคับตัวเองให้เหยียดหรือยืดได้ขนาดเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่นัดมาเก็บพิลาทิสในวันที่สี่ที่เป็นวันสุดท้ายเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทั้งตึงแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ ด้วยอะไรบางอย่างนะรู้สึกว่า มันหายปวดหลังอะกล้ามเนื้อมันเกร็งมาทั้งสัปดาห์มันมาคลายมายืดใน session เนี้ย มันยืดได้แบบ ยืดยืดยืดจริงๆนะคะโอ้โหเหมือนดึงกระดูกหลังนัดออกมายืดอะ <laughs> รู้สึกสบายตัวมาก เหมือน workout routine เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะปิดจบที่วันอังคารที่เป็นพิลาทิสนะคะ เพราะว่าจะได้แบบให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย แล้วก็พักผ่อนซ่อมแซมตัวเองในช่วงพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็ค่อยมาออกอีกทีหนึ่งวันเสาร์เนาะ ก็จะวนแบบนี้ไป อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากเกี่ยวกับการออกกำลังกายก็คือด้วยความที่ตั้งแต่ต้นคลิปอะเราไม่ได้เก็บเรื่อง sizing ไม่ได้วัดขนาด ไม่ได้เก็บตัวเลขอะไรไว้เลยนะคะ ชั่งน้ำหนักเราก็ไม่ได้ชั่ง แต่เรารู้สึกว่าการที่เราแบบออกกำลังกายเป็นกิจวัตรแล้วเราสนุกกับการออกกำลังอะมันสามารถเสริมสร้างความมั่นใจให้เราได้ อย่างตอนนั้นอะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นัทอยากได้กางเกงร้านหนึ่งมาก แล้วแบบไซส์นะมันเป็นไซส์ M แต่ว่านัทไม่กล้าที่จะสั่งกางเกงตัวนั้นมาใส่เลย เพราะรู้สึกแบบมันไม่ค่อยมั่นใจอะ <laughs> แต่ว่าหลังจากที่ออกกำลังกายมาสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย shape เรามันดูกระชับขึ้น เอวมันดูแบบคอดลงนิดนึง คือแบบรู้สึก posture มันดีขึ้น เรารู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เราก็เลยแบบตัดสินใจกลับไปสั่งกางเกงตัวนั้น ซึ่งไซส์มันไม่ได้ลดไปเป็นไซส์ S เลย มันก็ยังเป็นไซส์ M เหมือนเดิม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรามั่นใจจากการที่ได้ออกกำลังกายมากๆ หุ่นที่พอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆ เพราะฉะนั้นแบบเราไม่ได้เคร่งเรื่องตัวเลขน้ำหนักอะไรเลยนะคะ เอาที่มองด้วยตาแล้วชอบ แล้วก็รู้สึกมั่นใจ เหมือนเบอร์เกอร์เลยแฮะ ชิม หืม นัวมาก ขอบคุณทุกคนที่แนะนำนะคะ นัวมาก แฟตเท่าไหร่เนี่ย ช่างมัน อืม อืม อร่อยมาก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  นี่ก็คือมื้อเช้าของเราวันนี้นะคะ part สุดท้ายมาคุยกันเรื่องวินัยในการออกกำลังกายไหม จริงๆมันจะเป็นวินัยกับเรื่องอะไรก็ได้นะคะ แต่นัทรู้สึกว่าเราอยากมาแชร์วิธีส่วนตัวที่เราคิดกับเรื่องของการออกกำลังกาย ซึ่งมันทำให้เรามีวินัยในการออกกำลังกายแบบยั่งยืนมากๆเลย คือไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทรมานร่างกาย แล้วก็ต้องบังคับตัวเองไปทำขนาดนั้นอะไรเงี้ย อย่างตอนนี้ที่นัทออกกำลังกาย นัทไม่ได้เซตผลลัพธ์หลักว่าแบบหุ่นจะต้องดีขึ้นหรือว่าน้ำหนักจะต้องตัวเลขลดลง แต่ว่านัทเซตเรื่องอื่นเป็นเรื่องหลักสำหรับการออกกำลังกาย ตอนนี้ที่นัทเซตไว้ก็คือการออกกำลังกายทำให้นัทนอนหลับดีขึ้น การออกกำลังกายทำให้นัทรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีแรงไปทำอะไรทั้งวันได้อย่างเต็มที่มากๆเลย นอกจากการนอนประโยชน์ทางใจแล้วก็ช่วยเรื่องอาการปวดหลังของนัทได้ด้วย นัทชอบในผลไอ้โซนนี้มากๆ ทำให้ ผลหรือว่ากำไรที่เกิดขึ้นอย่างเช่นแบบน้ำหนักลดลงหรือว่าหุ่นกระชับขึ้นอันนั้นเป็นกำไรทางอ้อมที่นัดเซตไว้นะคะ อย่างมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นัดไม่ได้ออกกำลังกายประมาณ ห้า เดือน คือเว้นแบบเว้นไปเลย มันเริ่มตั้งแต่ช่วงที่เออเราทำ แพลนเนอร์ ค่ะ เรารู้สึกว่ามันขี้เกียจแบบทำไมเราจะต้องเอาเวลา สามสิบ นาทีตรงนั้นไปเจียดให้กับการออกกำลังกายด้วย เพราะว่าเรามีอย่างอื่นที่ต้องทำเยอะแยะมากเลย ไหนจะทำงาน ไหนจะไปแบบพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า ไม่ต้องออกละกัน ช่วง สาม เดือนแรกมันก็รู้สึกไม่อะไร แต่ว่าพอมันเข้าเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า ของเดือนมกราคมกุมภาปี ปีเนี้ย คือนัทรู้สึกว่าตัวนัทมันเป็นขนอะมันขี้เกียจมาก มันรู้สึกมันไม่กระฉับกระเฉง แล้วเราก็นึกย้อนกลับไปตอนนู้นทำไมเราสามารถออกกำลังกายได้ตั้ง สามสิบ นาทีต่อวัน ทำไมช่วงนี้มันแบบมันยากเหลือเกินอะก็เลยฝืนบังคับตัวเองให้กลับมาออกกำลังกายให้ได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่า อืม สามสิบ นาทีที่ไม่เคยออกไปอ่ะ มันสบายจริงแหละ มันสบายมาก แบบไม่ต้องขยับตัว ไม่ต้องเหงื่อแตก ไม่ต้องอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าอีกหลายชั่วโมงที่เหลืออีก สิบ หรือ สิบสอง ชั่วโมงที่เหลือเรารู้สึก เราไม่ เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเลยอะ เรารู้สึกแบบตัวเป็นขน รู้สึกไม่มีแรงจะทำอะไร รู้สึกไม่อยากทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย รู้สึกไม่อยากขยับเขยื้อน อยากอยู่นิ่งๆ ไม่แอคทีฟเลยอะ แล้วพอกลับมาฝืนใจออกกำลังกายได้อีกครั้ง แค่วันละ สามสิบ นาที มันทำให้เราค้นพบว่า ไอ้การที่เราบังคับตัวเองได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆตรงนั้นน่ะ มันมีผลต่อช่วงเวลาอื่นทั้งวัน มันมีผลต่ออารมณ์ แล้วก็ร่างกายของเราที่เหลือทั้งวันไปเลย เพราะว่าในวันวันนั้นน่ะ นัทจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ยากที่สุด แล้วถ้าเกิดเราสามารถทำสิ่งที่ยากที่สุดตรงนั้นได้อะ เราก็ต้องไปทำอย่างอื่นได้ดิ มันจะเป็นแกะเชื่อมโยงที่เชื่อมกันแบบเนี้ย ทำให้ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันที่เราอยู่กับการออกกำลังกาย มัน มันช่วยปรับ daily life ทั้งวันของเราให้ดีขึ้นไปเลย แล้วนัทก็นอนดีขึ้น นัทนั่งทำงานพิมพ์งานนานๆ ก็รู้สึกว่าปวดหลังน้อยลง ก็เลยอยากจะยึดการออกกำลังกายแบบนี้ติดตัวไปนะคะ หรือในอนาคตมันอาจจะมีการออกกำลังกายเวใหม่ๆ เทรนด์ใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ากับเราก็ได้ ไว้ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นัทคิดเสมอก็คือเหมือนเรามองร่างกายตัวเองอะเป็นเหมือนแฝดเราอีกคนนึง แล้วเราใช้ร่างอันเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วบางทีนะก็ไปเบียดเบียนเขาหลายเรื่อง ต้องนั่งอยู่ที่เดิมแบบตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สามทุ่มอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีแบบติดกินเค็ม เหยาะแม็กกี้เยอะๆเนี่ยก็เบียดเบียนเขา เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมันก็น่าจะเป็นอีกเวนึงที่เราสามารถช่วยดูแลหรือว่าช่วยชดเชยเขาได้ในบางด้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบอยากจะชดเชยให้เขาก็เลยพาเขาไปออกกำลังกาย แล้วก็จบจนมาถึงจบคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลย ไม่ได้วัดสัดส่วนอะไรทิ้งไว้เลยนะคะ แต่ก็เนี่ยแหละหุ่นที่สวยก็คือหุ่นที่เราพอใจ เรามองว่าเราพอใจในเชฟยังไงนั่นก็คือหุ่นที่เราชอบนะคะ นี่ก็เลยเป็นเทคนิค workout routine การออกกำลังกายของนัทเองนะคะ ที่มันก็จะเป็น daily life ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเจอวิธีกินแล้วก็ประเภทของกีฬาหรือว่าวิธีการออกที่เหมาะกับตัวเองเนาะ มันจะได้ออกอย่างยั่งยืนไปเลย ชวนทุกคนมาออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆประจำวันกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย โอ้ลืมชิมเลย ชิ้นมันใหญ่มาก แต่นะกินเยอะมากเลยอะมื้อนึงนะกินเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็กินประมาณสองมื้อต่อวันนี่แหละ แต่มันเยอะ แต่ก็อร่อย อืมอืมอืมมะเราชอบมะเขือเทศ